กลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับงาน Motor Expo 2023 จัดขึ้นที่เดิม Impact เมืองทองธานีระหว่าง 30 พฤศจิกายนจนถึง 11 ธันวาคม คอนเซ็ปต์ของงานครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนเดิมครับ
เพราะว่าคอนเซปต์ครั้งเนี้ย เขาจะไม่มีแค่รถยนต์และมอเตอร์ไซค์มาโชว์ในงานอีกต่อไปนะครับ เขาจะมีทั้งอากาศยานและมีเรือให้ชมด้วย
ครบวงจรขนาดนี้นะครับ CHECKRAKA ของเราพากันมาหมดครับ ทั้งทีมงาน Car Guru แล้วก็ Motorbike Guru นะครับรวมไปถึงกูรูสายรถท่านอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อมาเช็คหมดเปลือกสำหรับรถยนต์และก็มอเตอร์ไซค์ใหม่ในงานนี้โดยเฉพาะ
และยังไม่พอครับ ยังมีทีมจาก Mobile Guru และ Property Guru ที่จะพาไปชมทั้งอากาศยานและเรือด้วยครับ
ปิดท้ายนะครับ Money Guru มาช่วยในเรื่องของการวางแผนทางด้านการเงินครับ เพื่อตัดสินใจซื้อรถได้ง่ายขึ้นครับ
ตลอดงานนะครับ เราจะมีการอัปเดตคอนเทนต์นะครับ แบบเช็คกันหมดเปลือกเลยครับ เช็คหมดเปลือกจริง ๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามพลาดนะครับ ติดตามเราสองคนให้ได้นะครับ